กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น ศูนย์ และรอง แปด นะคะ ปรากฏว่างวดนี้เลขเด่น ศูนย์ เข้าทุกหน่อยนะคะ เริ่มจากนอยเฉพาะกิจเข้า สอง ตัวบน ศูนย์ สอง และนอยพิเศษ สาม ตัวบน ศูนย์ หนึ่ง แปด แถมด้วยนอยปกติเข้า สาม ตัวบน ศูนย์ สอง เจ็ด และ สอง ตัวล่าง สี่ ศูนย์ นะคะ สำหรับนอยปกติคือเลขเด่นเนี่ยเข้าทั้งบนและล่างนะคะ และนอยสุดท้ายคือนอย วี ไอ พี เด่น ศูนย์ ก็เข้า สอง ตัวล่าง ศูนย์ เจ็ด นะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่น ศูนย์ มาครบค่ะ มาครบทุกนอยนะคะ เรามาดูเลขรอง แปด กันบ้าง เลขรอง แปด งวดนี้เข้านอยเฉพาะกิจ สาม ตัวบน แปดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็เข้านอยพิเศษ สอง ตัวบน หนึ่ง แปด แล้วก็ยังเข้านอย วี ไอ พี สาม ตัวบน แปดสามสาม นะคะ สำหรับเลขรอง แปด วันนี้เข้าทั้งหมด สาม นอยนะคะ เรามาดูกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ก็คือเลข สามหนึ่ง งวดนี้กลุ่มเลขเจาะเข้านะคะ เข้านอยพิเศษ สอง ตัวล่าง สามหนึ่ง งวดนี้เข้าตรงๆนะคะ ก็รับกันไปแบบเต็มๆ จุกๆกันไปนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถูกรางวัลทุกท่านนะคะ ส่วนกลุ่มเลขสามตัววันนี้ก็มีให้ลุ้นแบบเสียวๆนะคะ เพราะว่าแอดให้ ศูน เก้าหนึ่ง แต่ผลหวยนอยพิเศษออก ศูนย์หนึ่งแปด ก็เฉียดไปหนึ่งแต้มนะคะ ก็เสียดาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อแอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น หนึ่ง รอง สอง ตัวเจาะ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง แปด สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง หก แปด และ แปด แปด ชุดสามตัว สอง แปด สอง หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง สาม และ หนึ่ง สี่ สอง เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ